Avanza อแวนใจนะคะคันนี้เริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทนะคะเจ้าคันนี้นะคะเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะคะไฟนะคะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะคะก็คือสวยมากๆนะคะแล้วก็มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะเรามาดูในส่วนล้อของเขานะคะล้อจะเป็นล้ออลลอย ทูโทนนะคะก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะส่วนยางนะคะถ้ากรณียางเก่าเราเปลี่ยนให้นะคะไม่ต้องห่วง สภาพคันนี้ก็คือนะคะเอี่ยมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกัน ไมล์สองหมื่นเก้าพันนะคะก็ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของคอนโซลหน้านะคะก็ทำจากวัสดุดีมากๆเลยนะคะ หน้าจอนะคะเป็นทัชสกรีนนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม และ ยู เอส บี ได้เลยนะคะด้านล่างนะคะก็จะเป็นโหมดปรับแอร์นะคะจะเป็นแบบ manual นะคะตามมาด้วยนะคะเกียร์นะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะพวงมาลัยนะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะก็มีปุ่มฟังก์ชันอยู่ซ้ายมือนะคะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหุ้มผ้านะคะสวยมากๆนะคะแผงประตูด้านข้างนะคะก็จะมีปุ่มปรับกระจกนะคะทั้งสี่บานนะคะแล้วก็มีตัวล็อกกระจกนะคะแล้วก็ยังมีนะคะช่องใส่แก้วน้ำใส่ของต่างๆนะคะด้านล่างนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะกว้างมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นรถครอบครัวนะคะคันนี้สามารถนั่งได้ถึงเจ็ดที่นั่งเลยนะคะ ตัวด้านหลังนะคะในกรณีเราอยากเก็บของนะคะก็สามารถพับเก็บได้เลยนะคะที่เก็บของก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ หากใครที่สนใจนะคะก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะหรือว่าจะแอดบ้านเขียวด้านบนของเรามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินใบเตยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะ